ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำโทรศัพท์มือถือที่น่าซื้อน่าใช้ในงบไม่เกิน 5,000 บาท เดือนสิงหาคมปี 2019 นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีโทรศัพท์มือถือรุ่นไหนที่มีความน่าสนใจกันบ้าง รุ่นแรกได้แก่ Vivo Y12 มาพร้อมหน้าจอขนาด 6.35 นิ้ว อัตราส่วน 19.3 ต่อ 9 ความละเอียด HD+ CPU ที่ใช้จะเป็น MediaTek Helio P22 แบบ Octa Core RAM 3 GB ความจุ 32 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 256 GB กล้องหลังจะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล บวกกับ 8 ล้านพิกเซล และบวกกับ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ และระบบปลดล็อกตัวเครื่องด้วยใบหน้า แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รันระบบปฏิบัติการ Android 9.0 Pie และถูกครอบทับด้วย Funtouch OS เวอร์ชัน9.0 ราคาจะอยู่ที่ 4,999 บาทครับ Realme 3 มาพร้อมหน้าจอ IPS LCD ขนาดจะอยู่ที่ 6.22 นิ้ว อัตราส่วน 19:9 ความละเอียด HD+ CPU ที่ใช้จะเป็น MediaTek Helio P60 แบบ Octa Core GPU จะเป็น Mali G72 MP3 RAM 3 GB และ 4 GB ความจุ 32 GB และ 64 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 256 GB กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล บวกกับ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ และระบบสแกนใบหน้า แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,230 มิลลิแอมป์รันระบบปฏิบัติการ Android 9.0 Pie และถูกครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน6.0 ในส่วนราคานะครับ รุ่นที่มีแรม 3 GB ความจุ 32 GB ราคาจะอยู่ที่ 4,590 บาท และรุ่นที่มีแรม 4 GB ความจุ 64 GB ราคาจะอยู่ที่ 5,990 บาทครับ Xiaomi Redmi Note 7 มาพร้อมหน้าจอ LTPS IPS LCD ขนาดจะอยู่ที่ 6.3 นิ้ว ความละเอียด Full HD+ CPU ที่ใช้จะเป็น Snapdragon 660 GPU จะเป็น Adreno 512 RAM 3 GB และ 4 GB ความจุ 32 GB 64 GB และ 128 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 256 GB กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล บวกกับ 5 ล้านพิกเซล กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือและระบบสแกนใบหน้า แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว รันระบบปฏิบัติการ Android 9.0 Pie และถูกครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชัน10 ในส่วนราคานะครับ รุ่นที่มีแรม 3 GB ความจุ 32 GB ราคาจะอยู่ที่ 4,999 บาท รุ่นที่มีแรม 4 GB ความจุ 64 GB ราคาจะอยู่ที่ 6,599 บาท และรุ่นที่มีแรม 4 GB ความจุ 128 GB ราคาจะอยู่ที่ 6,799 บาทครับ Oppo A5s มาพร้อมหน้าจอ IPS LCD ขนาดจะอยู่ที่ 6.2 นิ้ว อัตราส่วน 19:9 ความละเอียด HD+ CPU ที่ใช้จะเป็น MediaTek Helio P35 แบบ Octa Core GPU จะเป็น Power VR GE 8320 RAM 3 GB ความจุ 32 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 256 GB กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล บวกกับ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ และระบบสแกนใบหน้า แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,230 มิลลิแอมป์รันระบบปฏิบัติการ Android 8.1 Oreo และถูกครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน5.2 ราคาจะอยู่ที่ 4,999 บาทครับ Honor 8C มาพร้อมหน้าจอ IPS LCD ขนาดจะอยู่ที่ 6.26 นิ้ว อัตราส่วน 19:9 ความละเอียด HD+ CPU ที่ใช้จะเป็น Snapdragon 632 แบบ Octa Core GPU จะเป็น Adreno 506 RAM 3 GB ความจุ 32 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 256 GB กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล บวกกับ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือและระบบสแกนใบหน้า แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์รันระบบปฏิบัติการ Android 8.0 Oreo ราคาจะอยู่ที่ 4,990 บาทครับ โดยโทรศัพท์มือถือที่ได้แนะนำไป ก็จะเป็นมือถือที่น่าซื้อน่าใช้ ในงบไม่เกิน 5,000 บาท เดือนสิงหาคมปี 2019 นี้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจเครื่องไหนก็สามารถไปหาซื้อกันได้ สวัสดีครับ